มันมาแล้ว Nola of the Runner ว้าวโคตรใกล้โคตรใกล้มึงอย่ามาไปไปชิวชิวชิวเออไปแล้วไป โอเคครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยพวกผม Action Channel Master TV กันอีกแล้ว ในวันนี้นะครับผมได้ไปเจอเกมเกมหนึ่งที่มีคอนเซปต์ ที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยครับ เกมนี้จะกล่าวถึงเราเนี่ย ตื่นมาในห้องโถงอันยาวครับ แล้วมืดด้วย แล้วเป็นทางเดินที่ยาวมากครับ อาจจะไม่มีที่สิ้นสุดเลย หน้าที่ของเราคือการเขียนชื่อหน้าประตูครับของเป็นรายชื่อของคนที่จะมาจองโรงแรมครับ ให้ครบทุกห้องครับผม นี่คือหน้าที่ของเราครับ แต่ระหว่างที่เราเขียนอยู่เนี่ยเหมือนมีบางอย่างพยายามจะฆ่าเราครับ ในความมืด นี่ครับคือเนื้อหาของเกมนี้ครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไม่รอช้าไปเลยครับ เกมนี้เริ่มมาแล้วให้เราพิมพ์คำว่า type to continue เพราะว่ามันเป็นชื่อเกมนั่นเองครับผมนะ ไปเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ กด S เพื่อหันหลังได้ครับ ไปครับ เกมนี้สั้นๆ arrow พิมพ์ตามเลยครับ พิมพ์ผิดไม่เป็นไรครับ กด D กด A ซ้ายขวาได้ครับ แต่กดหลังจะเดินไม่ได้อะไปครับ บล็อกหนึ่งครับ นี่คือบล็อก มันเหมือนจะเป็นด่านนะครับ อะไรโนอาไปครับ อันนี้แหละ เจนี่ครับ เหมือนเป็นชื่อคนครับที่จะมาพักในห้องนะครับ ข้างหลังไม่มีครับ อารมณ์มันจะเหมือน Five Nights at Freddy's นะครับ อุ้ยเสียง เจนีเบส ดอทโอเค ลูคัสฟรี เขียนไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ห่างหายกันไปนานนะครับผมเป็นไงกันบ้างเอ่ยท่านผู้ชม ผมเจอเกมเฮีย อะไรอุ้ย โอเคท่านผู้ชมได้ยินเสียงผีไหมเมื่อกี้เนี่ย ได้ยินใช่ไหม โอเคครับผมช้าเกินไปนะ ไปครับเกมนี้จะเป็นเกมแนว horror ที่ทดสอบการพิมพ์เร็วของเรานะครับ ไปครับหันหลังซ้ายไม่มีอะไรครับไปต่อครับ ประตูบานแรกครับบล็อก2เฮนรี่ อันนี้ อาบิเกลโอ้โหชื่อ ฟิตเลอร์ หันหลังไม่มีอะไรครับเมื่อกี้คือเราไม่ได้เช็คหลังใช่ไหม ยังไม่แน่ใจครับโอลิเวอร์บ็อกเซอร์ ไม่มีครับไม่มี Made of the Broken เฮ้ยเสียงไอ้เหี้ยเสียง ได้ยินเสียงผมใช่ไหม ไอ้ต้องรีบแล้ววะเบนจามินโอ้ยชื่อยากจังวะ เฮียตัวอะไรวะตัวอะไรตัวอะไร คา ลอตซิง อ๋อมันจะไม่มันจะโอเคหายไปแล้วโอเคโอเค โอเคครับต่อ ซาลา ฟิล โอเคหายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว อะบีเกล เอ็กโค โอเคโอเคไปแล้วไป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 เสียงมันใกล้ครับเสียงมันใกล้ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยบล็อก9แล้วครับบล็อก9แล้ว ชื่อมึงโคตรยาวมึงประเทศอะไรกันวะเนี่ยบล็อก10แล้วครับ เจออีกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โซอี้คิงไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี เจมวีโอเคโอเค เฮียอะไรเนี่ย G U A G G U E D D โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมมือลนมาก โหเกมไอ้เหี้ยโคตรปวดตับอะโอเคโอเคบล็อก11แล้วครับ ไอ้เหี้ยอะไรอะ จีนี เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่า ไปเรื่อยๆ ฮันแน่ ไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะหันหลังอีกทีไม่มี เอาละชื่อยาวไหมเฮียอะไรเนี่ย ไซวี่คิง เฮ้ยจะปั๊บไม่มีอย่าหาทำนะ โซอี้ เบส โอ้โหมึงกี่คนวะเนี่ยไอเบสดอทอะไรเนี่ย อิซาเบล โรสไม่มีครับไม่มีไม่มี เฮียอย่าเล่นริมกับกูนะอะไรเนี่ยเอมม่า วู เฮียมันมาแล้วอ่ะ บิวตี้ โอเคอุ้ยตาย เฮ้ยเมื่อกี้พอดีเมื่อกี้พอดีเลย พอดีเลยครับ โหเมื่อกี้มาทำดีมากครั้งแรกก็ดีแล้วอ่ะคือผมดูคนเขาทำมาก่อนหน้านี้แล้วครับ คือเราต้องรีบพิมพ์อ่ะรีบพิมพ์แล้วก็รีบหันหลังครับคือผีผมไม่แน่ใจมีกี่ประเภทนะแต่ผมเหมือนเจอประเภทที่2ครับที่มันมีเสียงจากข้างหน้าเราเลย กับอีกตัวหนึ่งเสียงข้างหลังแอร์โล เกมนี้ ทำออกมาได้ดีมากครับคุมสติดูซิว่าเราจะพิมพ์ได้ไหมและเรามีประสบการณ์กับคีย์บอร์ดมากแค่ไหนส่วนตัวผมนะ พิมพ์เร็วในระดับหนึ่งอยู่ แต่ไอ้พวกเนี้ยเราไม่ค่อยได้พิมพ์ไงไอ้ชื่อคนอะไรเนี่ย เลลี่เบสดอทอย่างเงี้ย เบสดอทโอเค ไม่มีนะไม่มีนะช่วงแรกไม่มีอะไรครับแต่บล็อก5เนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้วครับตั้งแต่บล็อก5ไปเนี่ย ไอ้เหี้ย แบนเนอร์ เฮ้ยเสียงอะไรโอ้มันอยู่ข้างหลัง จ้องไปครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยจ้องนานๆก็ไม่ได้คืออะไรวะ เฮ้ย ไม่คือตอนแรกอะเวลาผมเจอมันผมจ้องมันหายไปเว้ยอ๋อมันต้องใกล้จ้องนานๆก็ไม่ได้ อะไรครับเนี่ยคือหลักๆคือเราต้อง <laughs> ยังไงวะเราต้องพิมพ์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้โอเคโอเค ได้แค่ไหนได้แค่นั้นผมไม่รู้ว่าเกมนี้จะจบยังไงครับ แต่ก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละ บล็อกสองแล้วบล็อกสองแล้วไอ้เหี้ยอเล็กซี่สมิธ นี่ใครเนี่ย แมดิโลโหชื่ออ่านโคตรยาก จาเมสถุยเฮียเจมจาเมส อันนี้เบนจามินเทนิสัน เบนจามินฟรี ไปครับ เจ้านานๆก็ไม่ได้นะเว้ย ตั้งแต่นี้แหละเสียงโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ อันนี้ โนล่าโคติส โอเคยังครับยังตรงนี้แหละ คาเอ คลัก ยูสิโอ้โหมันพิมพ์ยากจัง เอมิเลีย แบนเนอร์โอ้โหผมเริ่มพิมพ์ช้าแล้ว มันมาแล้ว ไม่ใช่บอกว่าไม่รู้แหละ ลิลลี่ คิงอเล็กซี่ คักโอ้โหผมพิมพ์ช้ามาก ตรงนี้นี่แหละ12แล้วบล็อก12แล้ว คราเด เฮ้ยเชี่ยเสียงเชี่ยอะไรวะ ยัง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  ยังยัง ลิลลี่ คาดีเฮียเสียงอะไรวะ อะไรโอ้โห off the เฮ้ย เชี่ยไม่อะไรวะเนี่ยสตาวีมันกด ว้า เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังกูมันอยู่ข้างหลังกูเชี่ยอะไรเนี่ยชื่อโคตรยาวเลยเฮียพงพิมพ์คาดิ no ว่าข้างหลังกู เอเวลีน บ็อกเซอร์ว้าวเฮียโคตรใกล้โคตรใกล้ ไปไหมมันจะวิ่งมาหรือมันจะทำอะไร เฮียอะไรเนี่ยชานิโอ แบนเนอร์ มันมาแล้วโนล่า of the Runner ว้าวโคตรใกล้โคตรใกล้มึงอย่ามาไปไปชิวชิวชิวเออไปแล้วไปว้ายมันอยู่ข้างหน้ากู คืออะไร โอเคโอเค โอเคไม่ทำอะไรครับ โซฟี of the broken broken สิ โอเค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  โอลิเวียแอค โค แอคโค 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 โอเคโอเค ลิลลี่โลโอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชื่ออะไรวะเนี่ยทีโอแบนเนอร์ โอเคโอเคครับ โนอา ฟิตเลอร์ไม่มีไม่มีไม่มีโอเคอเล็กซี่ออฟมึงชื่อมึงยาวจังวะ off the plate โอเคโอเค โอเคเอ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะไรอะ เอา warp มาโอเคบล็อก27 28 29 30 31 32โอเคครับ แล้ว นี่คือกูจะเจอผีตัวใหม่ใช่ไหม Hell Boxer อันนี้ ลิลลี่สมิธ โอเคครับ อย่าผีตัวใหม่นะเฮียเมื่อกี้นี้กูเกือบตายแล้ว จอห์น โดรัน โอเคโอเคต้องหันหลังตลอดครับ เฮลไอ้เฮียเริ่มแปลกเริ่มแปลกจุดจุด จุด เด็กโอเคไม่มีไม่มีไม่มี ข้างหลังไม่มีครับ ไปต่อโอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยคาร์ดินอล ไฟไฟ เฮ้ยเฮียเสียงเฮียอะไรวะเสียงเฮียอะไรวะ off the runner S โอ้ยโอ้ยโอ้ย พ่อมึงไอ้เฮียชื่ออะไรวะเนี่ย Open the door return NED โอเคมันผมไม่เห็นหน้าผีผมไม่เห็นหน้าผีเลย เฮียอะไรเนี่ยแป๊บแป๊บอันนี้อย่ายาวโอเคไม่ยาวไม่ยาว ซิง อย่าเห็นหน้าผีไว้เฮียอยู่ไหนวะอยากเจอไว้เฮียเดี๋ยวต่อยหน้าแม่งเลยดี ไอ้เฮียพ่อมึงอะ วันโรวันโอ้โหแพ้บล็อก44ครับโอ้โหผมทำดีมากผมทำดีมากอีกตาหนึ่งครับเมื่อกี้แบบมาไกลมากครับคือสติมันมีเสียงไงสติมันจะลนนะฮะ ถ้าปิดเสียงสติมันจะดีขึ้นแต่ผมไม่รู้ว่าผีตรงไหนโอเคผมจะพยายามตั้งสตินะครับเฮ้ยเกมนี้ฝึกสติดีว่ะชอบชอบครับชอบ ชอบครับชอบชอบเกมนี้ชอบ แอโร่กูว่าแล้ว อ๋อมันไม่ save ให้เหรอ โอ้ man โอเคครับ เมื่อกี้แบบมาดีมากเอฟลีน ซาร่า โร เฮ้ยโคตรเก่งอะ เก่งมากตอนนี้ บอกห้าแล้ว เริ่มมีแจ็คสัน วูฟอร์เวล อะไรอะโซ คาร์ดินอลโอเคโอเคเริ่มได้เริ่มได้แล้ว บอก7เลยเฮีย คอแหบ กรีดไม่ได้แล้ว อาบิเกลเกล ฟิตเลอร์ อันนี้โนลา ลา ฟิตเลอร์โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเริ่มแล้วอันนี้แจ็คสันเฮียอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้เสียงอะไรท่านผู้ชมโคตรน่ากลัวเลยเฮียเอ้ย ดีไหม วู วูฟอร์ด no please ฟอร์ดโอ้โหแม่งบล็อก11ตายแล้วอะเสียงมันแบบมันเป็นเสียงผู้หญิงอะมันเป็นเสียง random มาเรื่อยๆครับ เฮ้ยมันน่ากลัวมากน่ากลัวมากบอกเลยท่านผู้ชมดูผมไม่น่ากลัวหรอกตอนไปเล่นจริงนี่สิ อะไร Arrow WSD โอเค บอกวิธีการเล่นเราก็ต้องพิมพ์รู้สึกว่าไอ้ประตูเนี่ย เหมือนมันจะบอกเนื้อเรื่องด้วยนะฮะว่าเหมือนใครติดเชื้อใครตายใครอะไรประมาณเนี้ยถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆแต่ผมไม่มีเวลามาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมฟังนะ เพราะว่าผมแม่งต้องพิมพ์ครับไปวิเคราะห์กันเอาเองครับ เพจ โอเคไอ้คำพวกนี้มันเป็นคำศัพท์ค่อนข้างที่จะยากครับผมอาจจะพิมพ์ช้าหน่อยขออภัย อะไรเนี่ยใคร เทีย บู ห้องนี้มีคนตายเหรอวูคิวอะ บิวตี้โอเค เอมมาวูฟอร์ดเวลโอเคโอเค เฮ้ยเริ่มได้ว่ะเริ่มได้เริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็ว ใครสู้ เอมมานี่ห้องเอมมาครับข้างหลังไม่มีไม่มีอันนี้ โซอี้ of the broken โอเคถ้าเรารู้คำศัพท์โอ้มันมาแล้ว มาแล้วเฮียมาแล้วมาแล้วมาแล้วมึง มันมาแล้ว บล็อก10แล้วครับเร็ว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  แจ็คสัน โอเคไม่มาไม่มา เฮียอะไรเนี่ยโชวู คิวอะ พ่อมึงวิ่งมาทำไมเฮียวิ่งเป็น The Flash เลยไอ้สัสไปเฮียไปไกลๆมึงไม่ต้องมายุ่งกับกู ไม่ต้องเฮ้ยเฮีย เฮ้ยเอ้าตายเอ้าคือผมงงเว้ยสรุปผมต้องไปจ้องหน้ามันหรือผมต้องไปไกลๆจากมันไอ้เหี้ยหลอนว่ะน่ากลัวตกใจไม่ใช่แล้วหรอกรู้สึกว่าเกมนี้ค่อนข้างจะไม่น่าจะมีอะไรครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรข้างหน้าเลยผมว่าไม่น่าจะมีทางสิ้นสุด ใครอยากเล่นเกมนี้ถ้าใครเล่นจนจบก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมไม่ไหวจริงๆว่ะอเล็กซี่บ็อกเซอร์เฮ้ยเกมนี้น่ากลัวมากมันจะเล่นเสียงแบบ ยังไงอะ มันจะเล่นเสียงให้เรากลัวครับแล้วมันก็จะว้ามาข้างหน้าข้างหลังคือผมไม่รู้เว้ย แล้วเราก็แบบจ้องหน้ามันนานๆก็ไม่ได้อะจอน แล้วบางทีแม่งก็วิ่งมาแบบ The Flash เลยอะ อันนี้อะไร July โอ้ยวู สติเริ่มไปแล้วครับดูจากการพิมพ์ของผมสติเริ่มไปแล้วเริ่มพิมพ์ผิดผิดถูกถูก บล็อกสี่แล้วครับ นี่แหละลูคัส บ็อกเซอร์โอเค อันนี้ เฮนรี่ คลัก จังหวะนี้แหละ ผมเกลียดเสียงผู้หญิงเมื่อกี้นี้มากเลยที่แบบ โคตรน่ากลัว มึงมาต้นเกมเลยมึงมาบล็อกหกเฮียอะไรเนี่ยโคตรยาวเลย วู จีสิฟอร์ด โอเคไอ้เฮียโคตรใกล้ โคตรใกล้ อะไรเนี่ยชาลอตเต้ บ็อกเซอร์ฮันแน่ไม่ได้แดกกูร็อก อะไรอะ โรเบิร์ต ฟรีไอ้เหี้ยโคตรไกลเลย โคตรไกลเลย ไปมึงไป ไปไอ้เหี้ยมึงจะมาใกล้กูทำไม อะไรลิลลี่ โอ้โหแล้วแม่งอยู่โคตรห่างจากคีย์บอร์ดมึงไปใกล้ๆไอ้เหี้ยอย่ามาอยู่กับกู อะไรเนี่ยอิซา เบลเอคโคไอ้เหี้ยโคตรใกล้โคตรใกล้เหี้ยกูจะรอดไปดิ โอ้มึงใกล้มากไอ้เหี้ยโคตรใกล้ ไปชิวๆอย่ามายุ่งกับกูไป ผมกลัวมันพุ่งมาว่ะ ฮันแน่อย่าเข้ามาแล้วมึง อย่าวิ่ง กูรู้มึงมันวิ่งแน่นอนจังหวะเนี้ย เฮนรี่ วู คิวอะ บีสิเออยูที อย่าเข้ามาไอ้เหี้ยโคตรใกล้เลยโอ้โหมึงใกล้มาก มึงใกล้มาก มึงอย่ามากูเหี้ยอะไรเนี่ยโอลิเวียโอลิ อย่าวิ่งมา วู ซา ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกเกือบเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยฟอจอห์นซิงโอ้โห โอ้ เหี้ยโคตรยาว วู คิวอะ ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอกแจ็ค สันออฟเดอะ โบเคนโอ้ โอ้โคตรใกล้ จีนี ออฟเดอะ ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก จาเมส คักโอ้โคตรใกล้มึงไปไกลๆกูได้ไหม เอวา ฟี เฮียอะไรเนี่ยคัน เทีย H I A A W Q Q ก็จบไปแล้วครับกับเกม Type to Continue ครับ รวมๆแล้วเกมนี้สนุกมากแล้วผมก็ชอบ แต่บางทีผีมึงวิ่งเร็วเกินไปแล้ว ผมก็ค่อนข้างที่แบบพิมพ์ค่อนข้างที่จะเร็วระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่เร็วเท่ากับเกมนี้ครับเกมนี้คือแบบผีมันจะให้อารมณ์แบบว่าเรากดดันตลอดเวลาครับ ผีจะมาข้างหน้าข้างหลัง มันจะวิ่งมาเมื่อไหร่ก็ได้ คือเกมเนี้ยน่าตื่นเต้นมากๆครับ ก็ใครเล่นจบคอมเมนต์มาครับผม ใครชอบคลิปนี้ลืมกด LIKE กด SHARE กด subscribe กันด้วยครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับผม